ทุกคนไปเลย
พวกมึงแรงคอนกันแล้วเหรอวะ
อยู่คอม
คอมมานเดอร์นะ
เออคอมแล้วก็ไปคอน
คอมมาเล่นเอง ไม่ใช่ คอม
ธุรกิจ
<laughs>
เฮ้ยฟิวโหดเกินฟิวโหดเกินกลับมาแบบ เต็ม full option อะ กลับมาแบบ full อะ ไอ้อ้ำ
ไร เอ้าเรียกมันบอลตาย
Hello, motherfucker.
อุ้ยดูมันได้อยู่ไหนอยู่ไหนข้างล่าง แต่มันก็
พวกนักไอ้พวกเนี้ยมันล่า
อะไรมันยิงดัก3 รอบแล้วมันยังไม่เจอกูเลยพอกูเดินมามาถึงมายิงกูเนี่ย
มันอาจจะเหมือนนี่ก็ได้เว้ยพระเอก
เก่งมันเก่ง
ที่มันได้กลิ่นปีศาจแล้วมัน
ได้กลิ่นเลือด
ไปดูต่อ กลับไปดูต่อ
นนใจเย็นนนใจเย็น
ขอโทษ
เหี้ยทำไมเดี๋ยวนี้โคมันเยอะจังวะ
โหคืออะไรวะเพื่อน
โอ้
โป
โป โป
ตอนแรกกูฟังเป็นโฮ
โปร
กูได้ยินว่าโฮเหมือนกันนะ
โฮ
Holy shit
ปะพวกมึงไก่เว้นมึงไปดูอนิเมะต่อแบบ มึงไก่เว้นมึงไปดูอนิเมะต่อแบบ
ยังเลย
Surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
ว่าเข้าห้องหน้าว่ะ ไอ้นนท์
แค่นี้ไม่เก็บให้กูนะ
ตรงนี้บังหนึ่งบังหนึ่ง
เป๊ะเป๊ะเป๊ะได้ยินนะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยบังหนึ่งนะไปดิ
ไอเว้นอยู่ไหนอะเออเว้นอยู่
กูดูนี่อยู่กูดูนี่อยู่
ทางเดินไปฟิว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะห้องอยู่นะห้อง อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว
Op 4 eliminated.
สวยสวยสวย
กูยังไม่โดนเลยอ่ะ
หาตะวัน
โซเฟียไข่ไว้อ่ะ โดนตาย
ขอกันสามตาแล้วกัน
คืออะไรฟิว
แล้วหือเรื่อยๆโอ้โห
เหี้ยอืออะไรเนี่ย
น่าจะแบบติดต่อกันแบบสองช็อต
หลุดปากเหรอ
โอ้โห
เออ
ก็เรื่อยเหมือนต้องการอะไรสักอย่าง
กูรู้
เอ้าแล้วมันโดนเลย
กูรู้แล้วเว้ยถ้าเกิด
สุดท้าย
ทุกครั้งที่กูเล่นแล้วกูตายอ่ะกูจะทำท่าแพลง30 นาที30 วิดีกว่าเว้ย เสริมสร้างกล้ามเนื้อไปในตัว คิดจัดเลย
มึงเคยแบบ ตายจนเหนื่อยปะ ทำจนไม่มีแรงเล่นอะ
เออไอ้เว้ยแล้วป่ะแต่ของมึงเป็นพื้นดีกว่า
กูเหรอ
ถ้ามึงตายมึงมีพื้นเลยนะ10 วิ
เฮ้ย
หรือมึงจะเอาแพ
สุดยอดว่ะ
หรือมึงจะเอาแพลง30 วิ
กูแรงกันนะไอ้เหี้ย
กูเอานั่งหายใจเล่น
นั่งหายใจ มึงจะ
นั่งหายใจนั่งหายใจรอ
ตีลังกาเปล่าตีลังกา5 รอบ
นั่งดูพวกมึงด้วย
อันนี้ห้องไหน เฮ้ย ห้องไหนวะใช่ห้องครัวเป๊ะ
ไอ้เว้นขับขานไอ้เว้นขับขานไอ้เว้นขับขาน
เป้เล่นแฟนนั้นปะ
ไอ้เว้นขับขาน
Secure the bombs.
ตรงนี้กันตรงนี้หนึ่งที่นั่น
วางสูงนะวางสูงนะวางสูง
ติดลงไปแล้วนะ
ก่อนไม่จะตายต้องไม่ตายด้วยดีกว่า
ก่อนร้อยปะเนี่ย
มาแล้วเว้น
อะไรเนี่ยมึงบ้าอะไรมึงบ้า
ไม่โดน ทุกคน
พวกมึงแรงคอนกันแล้วเหรอวะ
อยู่คอม
คอมมานโด
เออคอมแล้วก็ไปคอน
คอมเล่นเองไม่ใช่ คอม
ธุรกิจ
ฝากเพิ่มเสียงผมนะครับ
ฮะ อะไรนะ
มันพูดอะไรของมันวะ
ผมรักทุกคนครับ
อ๋อมันรักทุกคน
มารักทุกคน
มันรักทุกคน ทำไมคนเราต้องทำงาน6 วันต่ออาทิตย์ไม่ทำ2 วันแล้วก็หยุด
หยุดอีก5 วัน
คิดไหมเคยคิดไหม
ที่มึงพูดมาก็มีเหตุผลเป๊ะ
ใช่ปะ ทำไมคนเราทำไมเด็กไม่เรียน2 วันหยุด5 วัน ทำการบ้าน
แต่ไม่แน่เลยเป้ในอนาคตถ้านายกยังเป็น
ชั้นสอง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 สองสอง
ไม่มีห้องหมูกระทิงไม่มี ห้องซักรีดไม่มี
ไม่ถึงนะเว้น วางเว้นเว้นเว้นมาแล้วมาแล้วไม่โตไม่โต
Stop securing the container.
ซ้ายซ้ายซ้ายมือมึงซ้ายมือมึง นั่นแหละเออ เว้นเว้นอยู่มันอยู่ฝั่งนู้นเลยขวาสุด
ไม่เอา
ไปฝั่งนั้น
โอ้ หันมาไม่โดนว่ะ จังหวะขึ้นพอดี
ประตูนี้มา
ยิงไม่ทันทวิตต้องลงรถ75มาแล้วเว้ยมาแล้วตัว ตรงเปียโนรูม
กู
น้องกับ นักเขา
You have been identified.
โดนจะเข้าอยู่นะเว้ย
จุดตรงห้องของเล่น
เอ้า
มีตัวน็อก ตายมึงโดนเจาะกันหน่อย
จะนอนในนอนตรงนั้น
ไม่มันเจาะกูไง
ตัวท้ายแล้วนนท์เอก
เกตายแล้ว
เจ็บตายแล้วเหลือน็อกเหลือน็อก
สวย
โอ้ ไอ้สัส
Seconds to insertion.
ผ่านนะข้างล่าง
5 seconds.
ดีนะโดน
Op 4 has located the biohazard container. Protect the biohazard container.
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วเหรอมีตอนนี้ถึง
ครับ
Biohazard container.
อุ้ย
ชั้นหนึ่งไม่มีปัญหาเลยกูกับอาร์มเดี๋ยวอยู่
เปียวก็ไม่เยอะ
นั่นแหละฟิว
ตู้
สวย
Successful.
กูกับอาร์มเดี๋ยว
เอ้าทำไมผมวิ่งเอา
ก็กูได้ assist ตัวสุดท้ายไงล่ะ
ไอ้เหี้ยปั๊มกู3 เข็ม ไม่มีเหตุผล
ไม่มีแต่เรื่องเหลือแค่ติ่ง แต่สองเข็มแรกมีเหตุผลแต่เข็มสุดท้าย
ไม่มีเหตุผล
Located a bomb. Make your way to the location and
มี มีพีคมีพีค
มีพีคฝั่งนู้นฝั่งนู้นพีคฝั่งนู้น
ถ้าพี่บอกมีก็ไม่มี
เฮ้ยชั้นสอง
ชั้นสองเหรอวะ ไว้
เคยยิงแบบเพื่อน
ไม่ตายเหี้ยกระตุก
จะคานยิงกู
Op 4, last operator standing.
เฮ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
Found a bomb. You must defend
ตรงนี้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 
หันไปยิงไม่ทันอยู่ห้องเด็กห้องเด็กผู้หญิง
ที่กูหาจังหวะมันยิงนิ่งอ่ะกูยิงที่คิ้วกัน
Op 4 eliminated. Mission successful.
โอ้ยไม่เอาว่ะเหี้ยคอมโบสองคนเนี่ย
施錠をしたとはいえ、こんな古い木の扉なんて簡単に破られるだろうな。
เหี้ยคอมโบสองคอมโบสองคนเนี่ย ไปเหี้ยกดยิงแล้วแม่ง ปืนมัน
เฮ้ยซอง เฮ้ยชุดโนแมกูไม่มีตัว โดดไปนี่
Proceed to bomb's location and defuse.
เอาบาร์บี้
อาร์มกูไปกับมึง
You have
กูเข้าไปวางนะ
ขวาขวา
ที่เลือด60%
เฮ้ย
Op 4
เป้เป้
เป็นเซฟไปไหน
เห็นเป้แล้วแบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่กูนึกว่ากูเอาปืนพกมันมา
เฮ้ยกูเข้ามาแพ้ห้องนี้ การได้กูหน่อยการได้กูหน่อย
ทางนู้นดีที่มาร์ค
โอ้ยเหี้ยขับขานไม่ตาย
การได้
แพ้เลยแพ้เลยแพ้เลย
หลอดเดียวขับขาน
Defuser is online and active.
ให้เก็บโล่ลูกไว้เหี้ย
กว่าโอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้ขับขานเดียวกูขับขานเดียวกู ขับขานมั่ว
เฮ้ยกีโฟ
Friendly, last operator standing.
มันไม่ตายไว้เหี้ย
เอาอะไรด้วยอะไรด้วย
เออ
นอนอยู่
กูงง
นอนด้วยไง เอ้าแล้วทำไมไม่เป็นช็อตที่กูยิงอะ
อ๋อมันลงไปนอน
One friendly operator remaining.
อาร์มอยู่ข้างบนเนี่ย
It's showtime! First blood.
เฮ้ย
Double kill.
มาทุกทางมาทุกทาง
สุดแล้วเปล่า
Triple kill.
เดี๋ยวอีล่า
เฮ้ย
นอนอยู่
เอา
อ้าว
ยิงศพ
เฮ้ยเขียนมากเลยเมื่อกี้
ใกล้เลยใกล้เลยใกล้เลย
ยิงยิงยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย นี่ไงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินเกิน
โอ้เกินโอ้เกินโอ้เก็บเสียครับ
Into the mouth. Nice.
เว้ยเราจะไม่ยิงกันจริงๆหรอวะ
ไอ้ตายแล้ว
ไอ้อาร์มมึงลงมาทำไมฮะ
แล้ว
อากาศมันเย็นเกินอะไม่ชอบ
โอ้ไอ้แสบ
อะไรเนี่ย
โอ้เดินผ่านเฉยเข้ามาแล้วนนท์
ไหน
ชั้นสามจะเข้ามาวะ
เหี้ยถ้ายิงกู
หน้าต่างหน้าต่าง
หน้าต่างหน้าต่างระเบิด
แปดแปดเว้นระเบิด
เว้นกูนะ
หน้าต่างฝั่งโน้นข้างนอก
Op 4 is securing biohazard.
ตามที่ตามที่ตามที่
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอยู่ในห้อง
ท้ายเย็น
อยู่ขวาอยู่ขวาขวาไอ้ซ้ายซ้าย
ใครยิงไฟ
ไป
ฟิว
Spotted by hostiles. Fall back.
กระโดดเข้าไปห้อง
ยิงไป
Successful.
เหี้ยเขายิงไปแล้วเขาวิ่งเข้าห้องไปเลยเนี่ย
ไปทำไมอะ
ออกไปข้างนอก
騒がしい日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れてしまいたくて閉じ込めた日々も抱きしめたぬくもりで溶かすから怖くないよいつか日が昇るまで。